ชาติไทยรวมใจมาในเสรี เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี
สวัสดีครับ สวัสดีมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ เรายังอยู่ตรงนี้เรายังอยู่เพื่อจะรอชัยชนะในไม่อีกกี่วันข้างหน้านะครับผมยืนยันว่าเราจะได้รับชัยชนะในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ครับ เรารู้ดีว่าบัดนี้ ทรราชกำลังดิ้นรนอย่างสุดชีวิตเพื่อจะเอาตัวรอด เราได้เห็นพฤติกรรมกระสับกระส่ายกระเสือกกระสนทุรนทุรายของทรราช อันนั้นคือสิ่งที่ก่อนที่วิญญาณชั่วร้ายของทรราชจะออกจากร่าง เราจะเห็นภาพที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ คนซึ่งพยายามจะบอกไปบีบคั้นศาลไปบอกว่าศาลต้องตัดสินไม่ให้ยิ่งลักษณ์ผิด อันนี้คือพฤติกรรมอย่างหนึ่งของคนที่ หนีความผิด ผมย้ำนะครับว่าหนีไม่พ้นครับ หนีไม่พ้น หลักกฎหมายคือหลักกฎหมาย คนทำผิดคือคนทำผิด คนทำผิดแล้วถ้าจะไม่รับโทษมีอยู่อย่างเดียวครับคือต้องหนีคดีเหมือนคุณทักษิณชินวัตรหนีไปครับ แต่การหนีไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดนะครับ การหนียังไงก็คือผิด เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เหล่าทรราชกำลังดิ้นรนทุรนทุรายนี่คืออาการสุดท้ายก่อนที่จะ ตายอย่างไม่มีดินแดนไทยจะปิดหน้าหรือปกคลุมร่างกายอีกต่อไปครับ เรา สู้ด้วยความถูกต้องนะครับผมยืนยันนะครับเราอยู่ตรงนี้บางคนเริ่มปรามาสเรานะฮะบอกว่าเราเหลือน้อยลงเราเหลือคนน้อยลงผมบอกว่าไม่เป็นไรครับ น้อยหรือมากแต่เรารู้ว่ามีคนที่ดูเราเชียร์เราและเข้าข้างความถูกต้องอยู่ที่บ้านอีกมากมายคนตรงนี้คือคนที่เป็นตัวแทนของคนอีกจำนวนมหาศาลครับ ผมพูดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าผมหลงตัวเองหรือว่าผมหลงในสิ่งที่คุณสุเทพทำนะครับเราอาจจะมาอยู่ตรงนี้ทุกวันไม่ได้อันนี้ผมยืนยันครับคนกรุงเทพรู้ดีว่ามีงานมีภารกิจมากมายแต่ทุกๆครั้งที่คุณสุเทพขอกำลังของเหล่าผู้กล้าหาญออกมาเราจะรวมตัวกันอย่างมืดฟ้ามัวดินทุกครั้งคอยดูครับเราทำได้ทุกครั้งครับ วันนี้ผมอยากจะมาขอชวนคุยสองสามเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นถึงความไม่มีธรรมะและไม่มีความชอบธรรมใดๆของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมย้ำนะครับผมพยายามจะเรียกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าเป็นรัฐบาลเพราะว่าเธอเคยมีสถานภาพของการเป็นรัฐบาลมาก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ย ความเป็นรัฐบาลรักษาการของเธอกำลังจะเหลือน้อยลงและน้อยลงและจะน้อยลงมากเข้าไปเมื่อหลังจากศาลตัดสินและปปชตัดสินแล้วเธอจะไม่เหลืออะไรอีกต่อไปครับ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมิได้เกิดมาจากอะไรเลยครับเกิดมาจากความทรนงในอำนาจที่เธอมีอยู่ในมือเธอใช้อำนาจอย่างไม่บรรยะบรรยังไม่สนใจสิ่งที่ทุกคนท้วงติงเธอคิดว่าเธอมีอำนาจรัฐอยู่ในมือมีสสอยู่ในสภาและพร้อมที่จะยกมือกับความวิบัติต่างๆที่เธอพยายามจะสร้างสรรค์เสกสรรขึ้นมาเธอคิดว่าเธอมีอำนาจในสภาแล้วเธอจะทำอะไรได้ทุกอย่าง จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมยืนยันว่าสังคมไทยแผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ครับใครก็ตามที่คิดร้ายต่อแผ่นดินนี้ไม่เคยอยู่ดีและไม่เคยตายดีแม้แต่คนเดียวครับ โดยปรัชญาของการปกครองนะครับ ผมยกปรัชญาการปกครองที่จอห์นล็อกซึ่งเป็นปราชญ์ของโลกคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวอังกฤษมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับคือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เศษๆมาแล้วเนี่ยนะครับ จอห์นล็อกได้บอกว่าผู้ปกครองเนี่ย จะต้องเป็นผู้ปกครองที่มีความชอบธรรม จะต้องได้รับการยอมรับจากประชาชน ถ้าผู้ปกครองไม่มีความชอบธรรม ก็จะไม่ได้รับความยอมรับจากประชาชนต่อให้ผู้ปกครองคนนั้นพยายามที่จะยื้ออำนาจให้มากที่สุดหรือนานที่สุดขนาดไหน ก็ไม่มีทางที่จะยื้ออำนาจได้ ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ยิ่งลักษณ์กำลังพยายามยื้ออำนาจนั่นหมายความว่าเธอกำลังประกาศตัวเองให้โลกรู้ว่าเธอกำลังหมดอำนาจและเธอกำลังจะไร้ที่ยืนในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ผมกล้าให้แต่ละท่านลองไปดูได้ครับ ประวัติศาสตร์ของทรราชที่กำลังจะหมดจากอำนาจ ทุกคนจะมีพฤติกรรมเหมือนกับที่ยิ่งลักษณ์กำลังเป็น คุณทักษิณตอนที่กำลังจะหมดอำนาจก็คล้ายๆแบบนี้ เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นความเป็นทรราชเมื่อกำลังจะหมดจากอำนาจไปเนี่ยสิ่งที่ปรากฏก็คือไขว่คว้า พยายามที่จะคว้าทุกอย่างที่ตัวเองคิดว่าจะทำให้ตัวเองอยู่ในอำนาจได้ต่อไปอีกสักวินาทีหนึ่งหรืออีกสักนาทีหนึ่งก็ตามแต่ผมยืนยันว่าทรราชไม่สามารถจะอยู่ในแผ่นดินไทยได้เพราะคนไทยไม่เคยอนุญาตให้ทรราชอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วทำร้ายแผ่นดินไทยได้ไม่เคยมีใครยอมแบบนั้นครับ ผมย้ำนะครับ เราทุกคนคุณผมไม่ว่าจะเสื้อแดงหรือใครก็ตามมีสิทธิโดยธรรมชาติเราไม่เคยละเมิดสิทธิโดยธรรมชาติของใครสิทธิโดยธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมากับเราทุกคนก็คือเรามีสิทธิมีเสรีภาพมีความเสมอภาค และที่มากกว่านั้นคือเรามีความรับรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอันนี้คือสิ่งที่พิเศษคนบางคนอาจจะมีความเสมอภาคในเรื่องของสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคจริงแต่บางคนไม่เคยรับรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด หนึ่งในจำนวนของคนที่ไม่เคยรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดคือยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยิ่งลักษณ์ไม่เคยรู้ว่าอะไรถูกหรืออะไรผิด เธอทำทุกอย่าง ทั้งๆที่มีคนเตือนแล้วติงแล้วติแล้วบอกว่าไม่ควรทำ บอกว่าไม่ควรจะประพฤติแบบนั้นแต่เธอทำอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าคนที่ลุแก่อำนาจเพราะคิดว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะทำอะไรก็ได้ซึ่งผมยืนยันครับว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้หมายความว่าทำอะไรก็ได้แต่ต้องทำเฉพาะในสิ่งที่มันถูกต้องและชอบธรรมเท่านั้น รัฐบาลที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมไม่มีทางที่จะมีอำนาจต่อไปได้ผมยืนยันสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นหลักปรัชญาของโลกหลักปรัชญาการปกครองของโลกยึดแบบนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์พยายามจะฝืน ผมก็ยืนยันว่าเธอฝืนไม่ได้ เธอฝืนไม่ได้แน่ๆครับ หลายคนรู้ดีนะครับว่าเราอยู่ตรงนี้มาเนี่ยเราต่อสู้กับอำนาจอันไม่ชอบธรรมมาหลายอย่างเราถูกกระทำมาอย่างมากมายเราถูกลอบทำร้ายเราถูกลอบปาระเบิดลอบเอาระเบิดมาวางใส่เรามาเขวี้ยงใส่เรามีปืนมายิงใส่เรามีระเบิดปิงปองสารพัดแบบมาทำกับเรา แต่ขอโทษนะครับ คนอย่างพวกเราซึ่งต่อสู้ด้วยความสงบสันติและอหิงสาและมือเปล่า และใจบริสุทธิ์เนี่ยไม่เคยกลัวสิ่งเหล่านั้น เราไม่เคยกลัวครับ ผมจำได้ว่า วันที่เราเดินขบวนไป ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อปลายเดือนมีนา วันนั้นมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกลงมาบริเวณใกล้ๆกับเขตพระราชฐานคือใกล้ๆกับสถานีรถไฟที่สวนจิตรลดา แต่ประชาชนที่เดินอยู่ในบริเวณนั้นไม่กลัวฮะ ไม่กลัวแล้วกลับจะเดินเข้าไปดูจนหลายๆคนต้องบอกว่าอย่าเข้าไปเพราะมันไม่มันไม่ปลอดภัยกับชีวิต หลายๆคนบอกว่าให้มันรู้ไปว่าถ้าเรามาทำดีแล้วจะโดนคนอัปรีฆ่าเนี่ยก็จะยอมตายหลายๆคนพูดแบบนี้ครับ ผมย้ำนะครับว่าเราไม่ควรเสียชีวิตด้วยน้ำมือคนอัปรีฮะ เราทุกคนไม่ควรเสียชีวิตด้วยน้ำมือคนอัปรี เราจะเสียชีวิตได้กรณีเดียวที่เราจะยอมก็คือเพื่อพิทักษ์รักษาแผ่นดินไทยเพื่อพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราไว้เราไม่ยอมตายด้วยน้ำมือคนอัปรีแน่ๆครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับเราก็ไม่เคยคิดจะไปฆ่าคนอัปรี เรายืนยันว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาป เราไม่เคยคิดจะฆ่าคนอัปรีแต่เรารู้ว่าคนอัปรีจะต้องโดนกฎหมายที่มีความศักดิ์สิทธิ์ลงโทษผมเชื่อแบบนั้นจริงๆครับ ผมเชื่อว่ากฎหมายไม่เคยละเว้นคนที่ทำผิด อาจจะช้าอาจจะเร็วแต่คนทำผิดไม่เคยหนีกฎหมายได้พ้นอย่างเคสคุณทักษิณเนี่ยผมต่อให้หนีไปให้ชั่วชีวิตต่อให้ไม่กลับเมืองไทยเลยก็ตามคุณทักษิณก็กลายเป็นคนผิดอยู่ดี การไม่กลับมาติดคุกหรือการไม่กลับมาสู้คดีบนศาลมิได้หมายความว่าคุณทักษิณเป็นคนบริสุทธิ์และถูกต้องนะครับ นั่นคือการประกาศตัวว่าเป็นผู้ผิดแล้วไม่กล้ากลับมาสู้ความจริงอย่างนี้เขาเรียกคนขี้ขลาดครับ ผมขอยกคำของจอห์นล็อกอีกคำหนึ่งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ เดี๋ยวผมแปลให้นะครับ จอห์นล็อกบอกว่า all mankind being all equal and independent, no one ought to harm another in life in his life, health, liberty or possessions แปลง่ายๆครับ ก็บอกว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับ มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็มีความเป็นอิสระ ไม่มีใครสามารถที่จะไปทำร้ายชีวิตใคร ไม่มีใครจะไปทำร้ายเสรีภาพของใคร ไม่มีใครจะทำร้ายสวัสดิภาพของใคร และไม่มีใครสามารถจะไปเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของตัวเองได้ ถ้าเขาไม่ยินยอม ผมถามนะครับสิ่งที่จอห์นล็อกพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ all mankind being all equal and independent ผมถามว่าเราอยู่ในสังคมทุกวันเนี่ยเรามีความเสมอภาค เรามีความอิสระจริงเหรอครับ เราโดนรัฐบาลยิ่งลักษณ์กระทำกับเราราวกับว่าเราไม่ใช่คน เขาใช้ชีวิตของเขาเนี่ยกดขี่เราราวกับว่าเราเป็นผู้อาศัยอยู่ในดินแดน ซึ่งเขาเป็นเจ้าของ ผมถามว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีรัฐบาลที่ไหนเขาทำกับประชาชนหรอกครับ แต่มีแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์หรอกครับที่ทำ ทำกับชาวนาราวกับว่าชาวนาไม่ใช่คน เอาข้าวไปเราไม่ให้เงิน ไปทวงเงินก็บอกว่ากำลังจะให้ รอมาห้าหกเดือนก็ไม่ได้ พอไม่ให้เงินบอกว่าการมาชุมนุมของพวกเราคือการทำให้ชาวนาไม่ได้เงิน ผมถามว่านี่คือการปัสสาวะโดยใช้ความไม่รับผิดชอบเป็นข้ออ้าง นี่คือการบีบบังคับ แล้วก็เป็นการลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนอย่างชัดเจนนะครับ รัฐบาลที่มีความชอบธรรมไม่ทำแบบนี้แน่ๆ ส่วนของการละเมิดชีวิตทรัพย์สิน และการละเมิดสวัสดิภาพของเรานี่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำมาทุกเรื่อง ผมย้ำนะครับว่ารัฐบาลไม่มีสิทธิปฏิเสธการที่คนเอาระเบิดมายิงใส่เรา ไม่สามารถปฏิเสธการที่คนมาเอาปืนยิงใส่เราได้ รัฐบาลจะต้องไปตามหาคนที่ทำผิดคิดร้ายกับพวกเรา รัฐบาลจะมองว่าเราเป็นผู้ตรวจสอบรัฐบาลและจะกลายเป็นศัตรูรัฐบาลไม่ได้ ผมย้ำนะครับทุกวันนี้เราไม่ได้มีฐานะเป็นศัตรู แต่เราอยู่ในฐานะผู้ตรวจสอบรัฐบาล แล้วย้ำเหมือนเดิมครับว่าถ้ารัฐบาลมีพฤติกรรมเป็นทรราช ประชาชนโค่นล้มได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ผมย้ำคือสิ่งที่ปราชญ์ของโลกทุกคนที่เป็นปรมาจารย์ทางด้านการเมืองการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นจอห์นล็อก หรือชองโบแดง หรือจังชาลุสโซ หลายหลายคนนะครับ พูดเรื่องนี้มาแล้ว ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นข้อเท็จจริง เป็นปรัชญาการเมืองของโลก เป็นสิ่งที่นักเสรีนิยมประชาธิปไตยยอมรับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนทั้งโลกยอมรับ แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งอ้างว่าดิฉันมาจากการเลือกตั้ง ไม่เคยยอมรับสิ่งเหล่านี้ ผมยืนยันครับว่าเรามีสิทธิ์โค่นล้มรัฐบาลที่เป็นทรราชได้ทุกเมื่อและทุกเวลาครับ เพราะฉะนั้น ผมฉายหนังซ้ำอีกนิดนึงครับการที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยการที่เราประกาศว่าเราเป็นรัฐาธิปัตย์ไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นเพราะรัฐาธิปัตย์คืออำนาจของประชาชนทุกคนเราเป็นคนที่ให้อำนาจกับรัฐบาลไปปกครองเราก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราให้ชีวิตกับรัฐบาลไปนะครับ รัฐบาลไม่สามารถจะเอาชีวิตของเราไปได้เราให้แค่สิทธิ์บางส่วนในการไปปกครองประเทศแทนเราถ้าคุณปกครองประเทศไม่ดีเราไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่คุณปกครองเรามีสิทธิ์เรียกร้องสิ่งที่คุณเอาไปทำงานแล้วไม่เกิดผลดีกับประเทศเรียกร้องคืนได้ทุกเวลาทุกเมื่อและทุกวินาทีครับเราไม่ได้ทำผิดครับ ผมขอฝากไปถึงฝั่งทหารนิดนึงนะครับด้วยความเคารพด้วยความเข้าใจผมเชื่อว่าทหารเนี่ยก็มีใจให้กับเราแต่หลายๆครั้งเวลาผมฟังทหารผู้ใหญ่บางคนพูดเรื่องรัฐประหาร คือชอบมาประกาศบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ทำรัฐประหารไม่มีปฏิวัติผมก็อยากจะบอกทหารเหล่านั้นบอกว่าไม่ต้องบอกครับไม่มีใครเรียกร้องให้คุณทำรัฐประหารไม่มีใครเรียกร้องให้คุณทำปฏิวัติครับไม่ต้องทำ เราขอร้องอย่างเดียวให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้บริสุทธิ์ให้ถูกต้องให้เคร่งครัด คุณทำหน้าที่ของคุณให้ชัดเจนอย่าปล่อยให้ใครไปขโมยอาวุธในกองทัพมายิงเราอย่าปล่อยให้ทหารนอกแถวมาทำร้ายเราหรืออย่าปล่อยให้นักเลงอันธพาลหัวไม้มาทำร้ายเราเท่านั้นเราพอแล้วครับที่เหลือเราดูแลตัวเองได้เรามีมือมีตีนเรามีสมองครับ ฝากเรียนนะครับไม่มีใครเคยเรียกร้องให้รัฐบาลจะให้รัฐทหารหรือใครก็ตามเนี่ยมาทำรัฐประหารไม่ต้องการ เรายืนยันว่าทหารดูแลความสงบเรียบร้อยให้ได้อย่าให้ใครมาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่าให้อันธพาลที่ไหนมาทำร้ายเราอย่าให้ตำรวจจำพวกกุ้ยมาตั้งด่านแล้วปล่อยให้คนมายิงเราแล้วปล่อยให้กุ้ยหนีออกไปได้ทหารต้องไปจัดการคนเหล่านั้นให้ได้ครับ เราเรียกร้องเท่านั้นจริงๆเราไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านั้นเลยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะครับที่มาอยู่กับเราที่มาช่วยเราดูแลความสงบเรียบร้อยเราก็ดูแลเขามีอาหารการกินเราก็ให้เขา เราถือว่าเขาช่วยเราเราช่วยเขาช่วยในฐานะเพื่อนซึ่งอยู่ในสังคมเดียวกันที่ต้องการให้สังคมไทยก้าวหน้า ผมขอฝากไปถึงทหารชั้นผู้ใหญ่ว่า